ที่หนึ่งเลยผมคิดว่าสิ่งที่ต้องให้เครดิตเขาเมื่อเทียบกับการเคลื่อนไหวในอดีตที่ผ่านมาก็คือว่าการที่เขาทำกันแบบสันติวิธี ใช่ไหมครับการที่ ผมอาจจะพูดแทนพวกเขาได้และชื่นชมพวกเขาได้ตรงที่ว่า ความรุนแรงทุกครั้งที่เกิดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ สนามหลวงหรือที่หน้าสภาวันนั้นที่ผมโดนแก๊สน้ำตาด้วยเนี่ยเราพูดได้ว่าความรุนแรงเนี่ยไม่เคยมาจากฝั่งเขาเลย ความรุนแรงต้องมาจากฝั่งที่มีรถยนต์ความรุนแรงต้องมาจากฝั่งที่มีอาวุธความรุนแรงจะมาจากคนที่มีกระสุน และความอดทนอดกลั้นที่เขามีเมื่อมันมีกลุ่มผู้มีอำนาจที่ต้องการที่จะให้ประชาชนชนกับประชาชน เราก็เห็นได้ว่ามันไม่มีเมื่อมีกลุ่มหนึ่งมาทำร้ายพวกเขาก็ไม่ได้มีการตอบโต้ ตัวผมเองก็มีประสบการณ์ ในการที่โดนคน ไล่ออกนอกประเทศมีคนว่าหนักแผ่นดินผมก็ใช้ขันติใช้การต่อสู้โดยสันติแล้วก็ถามเขากลับไปอย่างสุภาพว่า ผมหนักแผ่นดินตรงไหนผมทำไม่ดีตรงไหนท่านช่วยอธิบายผมฟังเขาก็ตอบไม่ได้ อาจจะเกิดจากวาทกรรมอาจจะเกิดจาก ปฏิบัติการ I.O. ที่ทำให้คน ประเทศไทยด้วยกันเองถูกแบ่งแยกเป็นสองฝ่ายแต่ถ้าเกิดเรา มีขันติ มีความอดทนในการพูดคุยซึ่งกันและกันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นทางออกเดียว ที่จะออกได้เพราะว่ามันไม่มีใครสามารถไล่ใครออกไปนอกประเทศได้มันผิดรัฐธรรมนูญ <laughs> มันไม่สามารถที่จะทำได้การพูดคุยที่จะต้องมีการที่จะ พูดคุยกันเพราะว่านี้ก็น่าจะเป็นจุดแข็งที่โดดเด่นมาจากมากกว่าการชุมนุม ครั้งไหนมากมากไปกว่าคราวนี้ในมุมมองของรัฐเองเนี่ยรัฐน่าจะมีมุมมองในการที่จะคุ้มครองไม่ใช่การคุกคาม ประชาชนแน่นอนว่ามันมี ความจริงที่น่ากระอักกระอ่วนใจ มันมีสิ่งที่ไม่เคยมีการพูดคุยกันก่อน เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทย คำถามก็คือว่าในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยรัฐบาลมีหน้าที่ทำอะไร รัฐบาลสำหรับผมนะฮะคือมีหน้าที่ทำให้ความสัมพันธ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนดีขึ้น ไม่ว่าจะพอใจหรือไม่พอใจไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบไม่ใช่การเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมา เข้าสู่การเมืองแล้วใช้เป็นเกราะกันบัง ว่า อันนี้เป็นความ ประสงค์ของพระมหากษัตริย์หรือของสถาบันอันนี้นี่ผมว่าอันตรายมากเป็นการที่จะเอามาปะทะกันตรงๆอย่างนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเลย นายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ที่จะ ทำยังไงให้ไม่ข้ามหัวทำยังไงไม่ให้เลยป้าย ในการที่จะมีกุศโลบายอะไรในการที่จะใช้ปัญหาอย่างเช่น ตอนแรกที่บอกมาว่าไม่มี พระประสงค์ที่จะให้ใช้ม.112 แล้วตอนนี้ใช้อย่าง กว้างขวางใช้อย่างอคติอย่างเงี้ยผมคิดว่าไม่เป็นผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์เลย แล้วพลเอกประยุทธ์ก็อ้างว่าเป็น เจ้าหน้าที่ ใช้เองอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันไม่ได้เป็น move หรือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดในการ แก้ปัญหาให้สังคมไทยในปีนี้ ความคิดเขาอาจจะคิดระยะสั้นว่าถ้าเรากดแล้วเราปราบแล้วเราสั่งสอนในระยะสั้นเดี๋ยวก็คงจะจบไปเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแต่ผมคิดว่าถ้าใครที่ใกล้ชิดกับน้องๆใกล้ชิดกับเด็กๆแล้วได้ฟังเนี่ยคุณจะได้เห็นเลยนะว่าอีก 2-3 ปีเนี่ย วิธีคิดของเด็กมัธยมกับวิธีคิดของเด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะต่างกันเกินไปคราวนี้วิธีคิดหรือกุศโลบายหรือยุทธศาสตร์แบบไหนที่จะทำให้เกิดความกลมเกลียวในชาติได้วิธีไหนที่จะวางพระราชอำนาจและพระราชฐานะและพระอำนาจอย่างปราณีตผ่านรัฐธรรมนูญผ่านการจัดสรรงบประมาณเพื่อให้ สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่ใต้รัฐธรรมนูญและสามารถที่จะอยู่ได้อย่างมั่นคงสถาพรอันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องมีพื้นที่ปลอดภัยที่จะต้องมาคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะ ซึ่งผมกำลังหวังว่าตอนนั้นอาจจะเป็นเรื่องของสสรหรืออะไรอย่างนั้นที่สามารถพูดคุยกันได้เอาสิ่งที่ตะโกนเนี่ยออกเข้าสภา ไม่ให้อยู่ในท้องถนนอย่างเดียว แต่ ฝ่ายผู้มีอำนาจก็โยนทิ้งโอกาสเหล่านี้พวกนี้ไปเนี่ย มันก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ ความรู้สึกของยุคสมัยเมื่อมันเปลี่ยนไปแล้วไม่มีคนไปบริหารมันเนี่ย มันอาจจะ postpone หรือยืดระยะเวลาไปเลยปี2ปีแต่มันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่รอวันปะทุ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นผลดีกับอนาคตของประเทศไทยเลยไม่ว่าจะในมุมของการเมืองเศรษฐกิจหรือสังคม มันควรที่จะให้มีการ เปิดโอกาสในการพูดคุยกันแล้วก็ มีการให้มีโอกาสที่จะมีการ วางพระสถานะแล้วมีการปรับตัวกันอย่างมี ก็ต้องใช้คำว่าวุฒิภาวะต้องอย่างมีวุฒิภาวะให้ได้ ซึ่งโอกาสเหล่านี้ผมว่าก็ยังอยากหวังว่ายังไม่สายเกินไปว่าจะมีการพูดคุยกันในเรื่องแบบนี้อย่างเปิด